ใครนรงค์นั้นมันคงต่อรัก
ชัยนรงค์
ข้าจะมาขอ หานหักไอ้เรื่องคนรักไม่ให้
ส่งพันนารายณ์มา
เป็นไปไม่ได้ที่น้องมาวันนี้น้องรู้อยู่แล้ว ว่าเสด็จพี่ต้องการพันนารายเมียกระหม่อม พันนารายเขาเป็นผู้หญิง เขารักจริง ไม่เปลี่ยน เขาไม่ใช่ของหมุนเวียน ที่จะมาเปลี่ยน กันใช้ ถ้าขออย่างอื่น จะยอมเสีย ไม่อยากยกเมียให้ใคร อยากได้เมียมากขอใจชุดทองนู่น
ลองตัวนะพี่ฟาบาท เมื่อได้กับน้องได้กับพี่มันคนละที คนละคน
เสด็จพี่มาตั้งกี่ครั้งแล้ว ยังไม่จำอีก
มัน ไม่ใช่เรื่องสับสน ไม่เห็นจะปนกันที่ไหน ถึงมันจะด่าง จะพร้อยจะมีรอยก็ไม่รู้ พี่จะซักแป๊บซักสบู่ แล้วจะนั่งคู สะกดไป ที่จะนั่งซักนั่งฟอก ข้างข้างนอกข้างใน
ถ้าจะมาเพราะขอเมียกระหม่อมกระหม่อมให้ไม่ได้
ฆ่ามัน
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 อ้าวเอ๊ ตกลงกันไม่ได้กำลังทานทั้งสองฝ่าย ก็ต้องใช้อาวุธเข้าฟาดฟัน
ข้าพ่อคุกมัน
ต้องมีการบาดเจ็บต้องมีการล้มตายเกิดขึ้น อ้าว เอ๊
โอ้ เฮ้
เหตุการณ์ในท้องเรื่องแค้น เสน่หาจะเป็นไปอย่างไร
โอ้ เฮ้โอ้ เฮ
ติดตามรั้บชมการแสดงกันต่อนะพันราย ด้วยความเป็นห่วงพระสวามี ราชบุตรราชธิดา
โอ้ เฮ้แสดงว่า
ก็เป็นห่วงบิดามารดา
โอ้ เฮ้
อ้าว เอ๊
โอ้เฮ้
เฮ้ย ไป โอ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้
ไอ้ชัยนรงค์
เข้ามา
พี่น้องต้องเข็นฆ่ากันเอง
เอา เฮ้ย
กูยังเห็นแก่ความเป็นพี่เป็นน้อง อยากได้ยินคำตอบชัดๆอีกครั้ง พันรายหญิงที่กูรัก มึงจะให้กูได้หรือไม่ แต่เดาจากสายตาก็พอจะรู้ได้ คำตอบที่มึงแน่
ปล่อยกู เดี๋ยว
มึงคงไม่ให้เป็นแน่ ถ้าเช่นนั้น ช่วยบอกกูมาทีเถอะ มึงได้พันอะไรไปเชยชมแต่สมใจปอง
ปล่อยสิวะ
เวลามึงนอนกอดเคียงข้างนาง มึงใช้แขนข้างใด โอบกอดหญิงพันรายที่กูรักมากที่สุดวะ
ถามกระหม่อมเหรอ แขนขวา เอาไว้จับดาบจับทวน บาปกบฏไอ้พวกคนชั่วคนเลว เลวเหมือนมึงไงราชครู แต่แขนที่เอาไว้กอดเมียรักพนาราย นั่นคือแขนซ้ายยังไงล่ะวะ
แขนซ้าย
ปล่อยกูสิ
ถ้าอย่างนั้น
ไอ้ราชครูมึงกูขอเดี๋ยวยา
เฮ้ย วักเจ้าชีวิตมาแล้วครับ พันรายหญิงที่องค์อธิราชรัก
เอาละพนาราย
เสด็จพี่
ท่านผู้ชมที่เคารพ
โอ้ย
ในเรื่องลิเกดอกดินนะเขาชอบผู้หญิง แต่นอกเรื่องเขาชอบผู้ชายหล่อๆครับโอ้โห เป็นไรหนูเอ้ย
พนาราย
โอ้โห หล่อๆทั้งนั้นเลย
เสด็จพี่
หนูป๊อกไม่ต้องเชียร์หนูมาก
จะมาทำไมอ่ะ
เสด็จพี่ ทำไมเสด็จพี่ต้องทำร้าย หมายที่จะเอาชีวิตเสด็จพี่ชัยนรงค์ด้วย เรื่องมันก็ผ่านมามาตั้งนานแล้ว ทำไมถึงไม่จบไม่สิ้นสักที เสด็จพี่ มีหัวใจที่ป่าเถื่อนที่สุด ผิดกับเสด็จพี่ชัยนรงค์
พนาราย
ที่มีแต่ความเมตตา
โอ้
มีแต่ความดีงาม ผมฉันจะมอบทั้งสี่ห้องหัวใจ ให้กับเสด็จพี่ชัยนรงค์แต่เพียงผู้เดียว ส่วนเสด็จพี่อธิราชนั่นแหละพี่คะ ไม่เคยอยู่ในสายตาของหม่อมฉันเลยแม้แต่น้อยหม่อมฉันเกลียดเสด็จพี่
พนารายเจ้ากลับไป
ใช่ดิ
เจ้ากลับไปเถอะ
ที่อธิราชมันคือคนเลว ที่อธิราชมันคือคนชั่ว เพราะอะไร เพราะพี่รักเจ้าไงพระนารายณ์ นับแต่พระบิดามา พี่ยังไม่เคยได้รับความรักจากพระองค์ท่านเลย จบจนกระทั่งเจ้า ก็ยังรังเกียจพี่
เสด็จพี่
เห็นพี่เป็นสิ่งที่เลวร้าย เป็นสิ่งที่ชั่วร้าย แต่กลับมองไอ้ชัยนรงค์ เป็นสิ่งที่ดีงาม
นารายณ์เจ้ากลับไป
และสวยงาม
โอ้ย
ข้าเช่นนั้น พันรายเจ้าเอ๋ย สายตาทั้งสองของเจ้า
เสด็จพี่
ก็จงอย่าได้เห็นสิ่งที่สวยงามอีกต่อไปเลย
ทำอะไรไม่ได้
องค์อาธิราชใช้พลันทั้งสอง ดวงตาของพันนารายณ์
ไอ้นรงค์ มันอะไร
ราชบุตรราชธิดามาเห็นแล้วนะครับ
ลูกพ่อ จุ จุมาทำไมกันน่ะไม่น้อง
ทำพ่อแม่หนูทำไมอ่ะอีดอกดิน
ตรงนี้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  เรียก
อย่า
อย่าทำให้ลูกฉันนะ
ไอ้อธิราชกูขอละ
ทำไม ชายใหญ่ ตัวมึงเท่าหมาเนี่ยนะ จะมาเอาอะไรกับกู
อย่า
มา
อย่า
มาเลย
อย่า ขอร้องเถอะอย่า
มาเลยกู จำกูได้หรือยัง ฮะ มึงต่อยกูวันนี้เหรอ
อย่า อย่า
มองหน้ากูชัดๆ
กูขอร้อง
และจำใส่ใจมาด้วย กูไม่อยากทำมึงแรงนะ เดี๋ยวมึงเข้าไปฟ้องแม่มึง
อย่า
กินเยอะๆ ให้โตเต็มตัว
อย่า
ถ้ามึงอยากได้คืน จ้องหน้ากูไว้ กู เป็นคนควักตาแม่มึง ตัดแขนพ่อมึง ถ้ามึงอยากได้คืน แล้วมาเอาไป ไป
เด็กมันก็มีความแค้นครับ และแล้ว เฮ้ย
อย่า
เอ้ยเอ้ย
ไอ้อธิราช
ก็ปราณีแม้กระทั่งเด็กครับท่านผู้ชม
มึงทำแบบนี้ทำไม ไอ้ราชครูไอ้เลวมึงไปเลยนะ ผมมองหน้า พันลายที่เสียแค่ซ้ายน้องเสียตา ผมต้องรันทด หมดท่า มาเสียทั้งตา ทั้งแขน
สิ้นเนื้อ สิ้นตัว กันทั้งผัว ทั้งเมีย ไอ้อาธิราช ทำเสื่อมเสีย คิดแล้วเมียก็แค้น เราต้องถูกเนรเทศออกจากเขตพรหมนคร ต้องจากอาภรณ์ ที่ผู้ ที่นอนคู่ กันบนแท่น ต้องจากแผ่นดิน สิ้น ดี ไปอย่างไม่มี พรมแดน เห็นพวกกอดรักแม่ ลูกก็แย่ทั้งสอง พี่จะกอด ทั้งคอ จะกอดน้อง ให้แน่น พวกก็โต พวกก็เศร้า เมื่อถึงคราว เราเลือกแค
ไม่เป็นไร่ลูกไม่ต้องร้อง
สร้างความเสียใจกับ ราชบุตรราชธิดา
ไอ้อธิราช ไม่คิดเลยว่าไอ้อธิราชจะเป็นคนแบบนี้ไปได้ สัญญากับพ่อ ยามได้ที่จะโตขึ้นมาต้องแก้แค้นแทนพ่อและแม่ให้ได้
เสด็จพ่อ
เจ้าต้องดูแลน้องด้วยนะ แม่นมข้าฝากลูกข้าด้วย
ได้เพคะเป็นอะไรหรือเปล่าเพคะ
เป็นหน้าที่ของแม่นม
ไป เก็บตังค์ด้วยไป
ต้องกลายเป็นครอบครัวพิการซะแล้วครับเหลือแขนเดียว เหตุการณ์ในท้องเรื่องแค้น